แล้ววันนี้ผมกับเพื่อนก็จะทำการไปรุมขโมยพืชผักของคนอื่น และเกรียนคนอื่นจนหัวร้อนไปดูกันเลยครับผม let's go ใครที่กำลังมองหาร้าน ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits ราคาถูกสุดคุ้ม ต้องนี่เลย ร้าน orix kaitan ร้านบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits มี ไอ ดี ไก่ตันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่ม ไอ ดี ไก่ตัน หนึ่ง บาทสุดคุ้ม ไก่ตันเผ่ากุล วี สี่ tier สิบ ไก่ตันเผ่ามิง วี สี่ tier สิบ และ ไอ ดี ต่างๆ อีกมากมาย ใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลย โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมวัน Easy นะ แล้ววันนี้เราจะทำการไปขโมยพืชผักคนอื่นนะผมซึ่งพืชผักที่เราจะไปขโมยก็เป็นพืชผักหายากต้นยักษ์ๆของคนอื่นเลยนะทุกคน แล้ววันนี้เรามากับช่อง Atta Gaming นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรุมขโมยกันเลยนะครับผม let's go โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มรุมขโมยของคนอื่นกันเลยนะครับผมทุกคนไปอาต้า
ไอ้มึงเอาเอาบ้านนี้เหรอบ้านนี้เหรอไอ้เนี่ยมีมีคนมาใหม่มีคนมาใหม่
ยังไงเนี่ยบ้านใหญ่เลยเนี่ยไอ้บ้านนี้กันดีกว่าใกล้ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวหาต้นไม้ก่อนโหแม่งล็อกว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นนี้นี่ ตอนนี้ล็อกเหรอ
ล็อกเด้แต่เดี๋ยวเราหาไอ้พวกที่มันแบบไม่รอบคอบนะแต่ส่วนมากไอ้พวกที่มันล็อกมันจะแบบว่ามันจะไม่ค่อยรอบคอบเรื่องผลเว้ยนี่ ตามาตาตาตานี่นี่อันนี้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 
ได้ได้ได้อันนี้อันนี้อันนี้ได้ปะอันนี้ได้ปะ
ต้นโคตรใหญ่เลยน่ะกูอยากขโมยต้นใหญ่นี่แม่งเลยดีกว่า
มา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 เริ่มจากหน้าบ้านของกูนี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เดี๋ยวนี้กูซื้อก่อน
ไม่มึงมึงมาอยู่หน้าบ้านเขาก่อนของกูดิ
วิกูขโมยมาแล้วไอ้เหี้ยหายเลยสัตว์ <laughs> เงื้อดูเด้ เอาเหี้ยออกเซิร์ฟหนีเลย
โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปขายเลยนะผม ดูว่าได้เท่าไหร่
อ่าคนดูตอนนี้เพื่อนผมก็ไปขโมยอะไรมาไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเพื่อนผมจะขายได้เท่าไหร่
เหี้ยแปดสิบเอ็ดล้านไอ้สัตว์ แม่งโคตรสุด
แล้วผมได้ไปแปดสิบเอ็ดล้านครับเงินผมยังเก้าหมื่นเดี๋ยวดูนะครับ
เราเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเซิร์ฟเสือก
ฮะ
ping อีกไอ้เหี้ยกูจะขโมยเนี่ยมึงเอานี่เหรอ
เออ
มันล็อกวะเนี่ย
มาดูเดี๋ยวขโมยต้นนี้เลยนะครับสีชมพูเนี่ยเอาเลยครับจัดเลยครับ
มันล็อกวะ มันล็อกมันล็อกปะวะ
ไป
มึงลองกดผิดอันนะเว้ยเหี้ยได้วะ
เดี๋ยวลองขายดู อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยได้ร้อยกว่าบาทเองโอ้ยอุ้ยหยิบอะไรมาเนี่ย
มึงไปขาย อย่าเย็นๆเด้โอ้โหเหี้ยแม่งข้างหน้าแม่งคลังสมบัติเลยนี่หว่ามึงรอเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวจัดไปเลย
อันนี้ได้มาอันนี้ได้มาจัดเลยจัดเลยอันนี้
นี่ของกูแน่เลย
กูขอเลย กูนะอันนี้
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งออกเซิร์ฟหนีเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ แม่งเอ้ยข้างสมบัติกูไปแล้วอย่าเซิร์ฟอย่าเซิร์ฟ
กูซื้อทันไหมเนี่ย เอาเหี้ย Robux กูหายด้วยเย็ดแค่
ได้เหรอ
เออเด้โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูเจอแล้วแม่งเป้าหมายหลักของกู นี่มึงโดนกูแน่ล่ะ มึงหายไปนะบรึบ นี่หายไปกูเอาอีกเอาไปขายก่อนเฮ้ยทองคำด้วยเหี้ยเดี๋ยวกูอวดแม่งก่อนของใครจ๊ะของใครจ๊ะเห็ดทองคำเห็ดทองเห็ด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 เรื่องแสงเห็ดเรื่องแสง
มีป่ะมีป่ะขอขอขอ
มึงล็อกใช่ไหม
อันนี้เซิร์ฟที่เท่าไหร่เนี่ย
เอาไอ้เหี้ยแม่งออกไอ้สัตว์เอ้ยคุยกูเสียอีกแล้ว
แล้วมึง <chuckles> กูบอกแล้วให้รอกูก่อนไม่ไม่รอกูมันเป็นอย่างเงี้ยระวังมึงยังไม่ได้อัดพร้อมกู
แม่งเอ้ย กูเหลือ กูเหลือสามร้อยสิบห้าโลเลยเนี่ยเย็ดเข้เฮ้ยแต่กูได้นี่มาโคตรใหญ่อ่ะแม่งร้องไห้ฟ้องแม่อะไรเงี้ย
อืม
แม่งเอ้ยกูโดนล้อหลอกไอ้เหี้ย
แล้วมึงมามึงมาอัดหน้าบ้านเขาแล้วก็เข้าไปขโมยพร้อมกูดิ
โอ้ยเหี้ยยี่สิบแปดล้านไอ้สัตว์ต้าเอาเดี๋ยวเอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้เนี่ย ขอขอขอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ สวยได้ไหมแล้ว
ไม่ใช่คนละอันกันเรื่องแสงเนี่ยเรื่องแสงเนี่ยมึง
เอ้าอะไรเนี่ย
มึงเกิดมาจากอะไร บอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไร
โอ้ย เฮ้ย คนดูผมเสียตังค์ฟรีนะเนี่ย
มึงขึ้นมายืนมึงขึ้นมึงขึ้นไม่เหยียบขึ้นไม่เหยียบขึ้นไม่เหยียบให้มันแบบเป็นเส้นๆน่ะเฮ้ยนี่กูได้นี่กูเอานิต้า
คุณไปกดหยิบอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยว ๆ เอาอันอื่นดีกว่า
นี่กูได้เหมือนกันแล้วต้า
ได้อะไร
นี่
มึงเอามาจากไหนอะ โอ้
อะไรวะสวย
สวย อะไรเนี่ย อา โอเคได้แล้วคนดู ไป ๆ ๆ เจ้าของบ้านไป
เฮ้ยนี่เจ้าของบ้านเจ้าของสวนเจ้าของสวน
ของบ้านอยู่ไหนเจ้าของบ้านอยู่ไหนเอาไปขาย
เอาไปขายเอาขายดีกว่าไป
ขายเลย อันที่ หนึ่งใช่เปล่า
เออ
ไป คนดูขายไป สวย ได้มาห้าสิบล้านนะคนดู
โอ้ยร้อยล้าน ร้อยล้านไอ้สัส
โอ้โฮคุณ โอ้โฮ ไอ้นี่ไม่น่าร้อยล้านเลยเพื่อนผม กูได้ ห้าสิบล้าน
เฮ้ยต้นไม้ต้นยักษ์
เอาใหม่ ๆ ๆ
ต้นไม้ยักษ์ขายได้ป่าวะเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งเฮ้ยกูเจอต้นยางใหญ่ขอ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 อยากได้อยากได้มาก
เอาเลยๆ ไหน ๆๆ
ชอบมากชอบมากชอบมาก
โอ้ คนดูมาเอาอันนี้มาแล้วคนดู
รอแม่งเลยไอ้ตานี่เหลืออันนึงเนี่ยเหลืออันนึงเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาอันนี้มานะ นี่ ๆ ๆ ๆ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
โคตรใหญ่อ่ะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้อันนี้อันนี้คืออะไรวะ
จัดเลยนี้จัดเลย จัดเลยนี้
ไม่นี่คืออะไรวะมันต้นเดียวเลยเหรอเดี๋ยวกูลองเอาดิ
สวย อันนี้อะไรเนี่ย โคตรใหญ่ คนดูเดี๋ยวเราเอาไปขาย
เอาเย้ยแม่งขึ้นออกจากเซิร์ฟหนีดีนะกูเกือบฝนเลยเฮีย
เฮ้ยกูยังมีอยู่ ต้นไม้กูยังไม่หาย ต้นไม้กูยังไม่หาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปขายไปขายไปขายอุ้ยได้ล้านเก้าเองเฮียไม่คุ้มเลย
โอ้ มันได้เท่าไร ได้ สามสิบเก้าล้าน นะครับ เดี๋ยวดูของผมนะ
หนูว่าป่าดงดิบ
ของกี่ล้าน กี่ล้าน กี่ กี่ กี่บี
อุ้ยต้าต้าเข้ามาเข้ามาด่วนเลยด่วนจีมันนี่จ๋าเลยต้าโอ้โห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 
ไหน อยู่ อยู่ตรงไหน อยู่ อยู่บ้านไหน
เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านบ้านใหญ่สามแปดเนี่ยบ้านบางสามแปดเนี่ยเดี๋ยวเอาเฮียอะไรมา
สวย ได้นี้มานะ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเอาอีกอัน
สวยเลย
เอาอีกอัน เดี๋ยวเราเอาไปอวดเจ้าของบ้าน
นี่ไงกูเอานี้ดีกว่านี่มีค่าสถานะเยอะดิ
เฮ้ยนี่ อันนี้เรืองแสง อันนี้เรืองแสงว่ะ
กูเอามาแล้วนี่เอาเฮ้ยกูได้เฮียอะไรมาเนี่ยแม่งไม่คุ้มเลย
<chuckles>
เฮ้ยนี่ว่ะเรนโบว์ได้ปะวะ
เฮ้ย กูจำอันนี้มันอันไหน มันคืออันไหนวะ
แม่งล็อกนี่หว่าไอ้เฮีย
จัดไป สามสิบเจ็ด โลกู
เฮ้ยมึงมึงดูดีๆนะต้ามึงเอาเฮียเล็กๆมาน่ะไม่คุ้มนะ
กูเล็งดีๆเลยเนี่ย
ไหน
ปึ้ง เฮ้ย มึงดู ดู ของกูเรืองแสง สวย
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรปุ๊กปิ๊กไอ้เหี้ย
มึงดู เออ
นี่มึงกดกดเสกมึงกดเติมมาดิเดี๋ยวกูดูก่อนว่าได้กี่บาทวะเหี้ยคุ้มไหมเนี่ย
เดี๋ยวขายหมดเลยมาดูกันว่ารอบนี้จะได้เท่าไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยพันล้าน
ไป
ต้า
โอ้ ของกูได้กี่ล้านนี่
มึงไม่มึงมาขาย
กูได้ยี่สิบล้าน โอ
มึงมาขายมึง้มามึงไปขายลองกองยักษ์ต้า
ย กูได้ ยี่สิบล้าน มึงกดอันที่หนึ่งใช่เปล่า?
เออมึงไปขายลองกองยักษ์สีสีทองทองป่ะมึงเอาไปขายเลยมึงก็ได้เป็นพันล้านเลยเหี้ยกูเอาหมดเลยกูบอกกูเหมาหมดสวนเลยอ่ะ
อ๋อคุณดูเมื่อกี้ผม
เนี่ยอันทองทองเนี่ยมึงเอาเลยต้า
อา เดี๋ยวเอานี้อันหนึ่งนะครับ จัดไป
เออ
ตึ๊บ
ได้ปะสวยเด้
บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา ทำไม
เฮ้ยนี่กูเอานี่ดีกว่านี่
ขายเลย
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เนี่ย
เฮ้ย อันนี้น่าจะได้เยอะนะ
เดี๋ยวนี่นี่กูเอานี่เด็ดรันโบได้เฮีย
โอ๊ย อุ๊ย นี่ได้ กูได้ สองพันล้าน เลยโอ้
เดี๋ยวมึงเจอนี่รันโบลินโบนี่
ตอนนี้ผม เงินผม สองพันหก
ไหนเจ้าของบ้านแม่งกูสงสารแม่งว่ะ
คือบ้านบ้านนี้บ้านนี้โดน โดน โดนพวกผมขโมยไปจนจะหมดแล้วนะครับ ตอนแรกข้าง ๆ บ้านมันจะมีโคตรเยอะใช่เปล่า
เออเนี่ยขายก่อน
ตอนนี้พวกเราเก็บไป
โอ้ยเฮียสองพันล้านไอ้สัตว์อันนี้เราเหลือประมาณร้อยหกสิบเจ็ดโลเศษนะไอ้เฮียนี่ดูมันพูดพี่ กูจะให้แม่งร้องไห้เลยแม่งไม่ออกแม่งไม่ออกเซิร์ฟเลยนะ
มาคนดูเอานี้กันสีทองทองเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย กูเจอนี้แม่งโคตรใหญ่
เอานี้มาสีทองทอง จัดเลย
อะไรไม่รู้
ปึ้ง
เดี๋ยวกูช่วยถอนรากถอนโคนให้น้อง โว้ว
เฮ้ยนี่สีทองอันยังใหญ่โอ้
เฮ้ยวันนี้กูไม่เห็นแวบๆเมื่อกี้มันจะได้
ไหนไหนมึงเอาไปอวดเจ้าของบ้านกันเดี๋ยวอ่ามึงมึงมึงถือ
นี่มันยืนอยู่เนี่ยเนี่ย มันยืนอยู่เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมเขาบอก stop นะครับ stop stop
กูไม่หยุดด้วย
เราไม่หยุดนะครับเราต้องรวยนะครับต้องรวย
เดี๋ยวกูให้แม่งร้องไห้เลย
นี่ครับนี่
โอ้ห้าล้านไม่ไม่คุ้มเลยเฮีย
เจ้าของอันนี้คือเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้าน
นี่ ต้ามึงเจอนี่กูแน่มึงดูมึงดูบรึม หายไป โอ้โห
เออดูดูอันไหนอันไหน
ไอ้เหี้ย มึงร้องออกมา <laughs> เดี๋ยวกูขายให้ดูเลย
บอกอะไรมันบอกอะไร
มันบอกอะไรน่ะ เดี๋ยวกูช่วยขายให้ โอ้ยเหี้ยสองพันร้อยสองร้อยล้านไอ้เหี้ยไม่เยอะเลยเอามาในต้าเนี่ยแดงๆเนี่ยอยากได้แดงๆเนี่ยอยากได้อันนี้เนี่ยอยากได้อันเนี้ย
อันไหนอันไหน
แม่งเอาไม่ได้เนี่ยมันล็อกไว้เนี่ย เฮ้ยนี่ไงได้ละต้าเอาเลยต้าเนี่ยเดี๋ยวกูเอาเองก็ได้
มาเขาดูเดี๋ยวเราเอ้ยกูเองกูเองกูเอง
เอาดีเนี่ยกูได้กูได้มุมแล้วเนี่ย
กูกำลังกดกูกำลังกด
อุ้ยสวย
โอ้ยได้แล้วอันนี้
ไอ้เราไปขายเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวไปขายกันนะครับ ดูเจ้าของบ้านดูเจ้าของบ้าน
<laughs>
เจ้าของบ้านอึ้งนะครับอึ้ง
เฮ้ยเอ้ยกูสงสารแม่งว่ะร้องไห้แล้วมั้งแม่งฟ้องแม่อะไรเงี้ยมันบอกมึงหยุดดิ
มา
<laughs> เหลือเท่าไหร่โอ้
อุ้ยนี่กี่ล้านสามพันห้า
ไอ้เหี้ย สาม
สามพันห้าร้อยล้านนะโอ้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
หวานเจี๊ยบ
ไปลาก่อน B E Y B E Y bye bye มาเลยโอ้ยเชี่ยเซิร์ฟนี้แม่งมี candy ด้วยต้าบอกเลยขายได้เป็นล้าน อยากได้มากอยากได้มากชอบมากชอบมากแม่งหนีกูเลยเหี้ย
ไอ้เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเขาเริ่มแล้ว
ไม่ล็อกแม่งล็อกกูเอาไอ้เหี้ยนี่แหละอันใหญ่ๆน่ะเจอกูแน่ละ
เฮ้ยมึงรอก่อนดิ
ไม่รอแล้วกูไปแล้วบรึม หายไปเด้ อย่างใหญ่เหี้ย
ปึ๊บได้มาอันนี้คือ
เฮ้ยเหี้ยสวยสวยสวย
อุ้ยโคตรใหญ่โคตรใหญ่ไหนของมึงของมึงไหนของมึงขอดูของมึง
ตาต้าเนี่ยอันนี้ด้วย
ไหนมึงถือของมึงดิ มามาเดี๋ยวไปขายรอบนี้มาดูกันว่าต่างคนจะได้กี่ล้าน
ตาต้ามึงเอาอันนี้อีกอันนี้เอาอันนี้อีกอันนี้ตาอันเนี้ย
ขายก่อนขายก่อนขายก่อน
เฮ้ยเหี้ยแม่งหายไปแหลกกูเลยเหี้ยมานี่ วู้แล้วสองร้อยล้าน
โอ้ได้แค่นี้ สองร้อยล้านนะดูดูดูของไป
เออ
ได้สองร้อยล้านโอ้ยนี่เดียวเอง
โอ้ไม่คุ้มเลยเฮีย
ไม่เป็นไร
โอเคผมตอนนี้เราก็ขโมยได้ไปโคตรเยอะๆนะผมแต่เราได้มาจากประมาณสี่สี่หมื่นล้านนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Robux เราหมดแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าเดี๋ยว อี พี หน้าเราเตรียมงบมาเยอะกว่านี้แน่นอนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
รอ